เอ้ยมีลุ้น ลุ้นลุ้น อีกดิอีกดิอีกดิเออ ไหลต่อไม่รอแล้วนะครับผมกับในส่วนของการเข้าฟรีนะ ฟรีการเข้าฟรีโอ้โหดูดิมันต่อเนื่องมาแบบนี้โอ้โห คูณหกสิบ โอ้โหคูณหกสิบไม่มานะทุกคนนะ ไปต่อนะครับผมหมื่นสี่ไปแล้วโอ้โหเข้าฟรีด้วยนะทุกคนนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียจ๋อหัวร้อนถอนทุกวันนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่วงเย็นๆนะครับนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกานะผมเฮียจะลงคลิปนะครับผมเพื่อรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมวันนี้นะผมเราจะอยู่ที่ค่าย พี จี นะผมพกทุนมาจำนวนห้าร้อยนะครับ อ่าเฮียจะมาอ่ารีวิวนะผมสำหรับเกมที่ตัวคูณเยอะนะครับผม อ่าเอ่อเกมคอมโบไหลแล้วก็ตัวคูณเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยสำหรับเกมนี้นะครับผม เกมนี้ชื่อว่าช็อกโกแลตนะครับรีลักนะทุกคนยังไงก็มาติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับ โอเคเรามาเริ่มต้นที่ bet ห้าแล้วเออ bet สิบก่อนแล้วกันนะผมสักสามสิบหมุนเลยนะครับผมเป็นเทคนิคของเฮียอยู่แล้วนะครับผมจวด จวดจวดจวดไปเลยอืมเฮ้ยเขาฟรีเฉย โอ้โหดอกแรกนะครับผม เป็นไงล่ะครับดอกแรกรู้เรื่องเลย ไปสิครับผม ว่าจะซื้อให้ดูอยู่เมื่อสักครู่นะครับผมจะสังเกตตรงนี้นะทุกคนนะ มาเออ ดอกแรกก็เข้าฟรีเอ้ยเอ้ยคูณยี่เห็นไหมครับจะสังเกตว่าตัวคูณจะลงค่อนข้างสูงมากเลยสำหรับเกมนี้นะผม เดี๋ยวก็จะมีอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวเฮียจะมาทำคลิปแล้วก็รีวิวให้ดูสำหรับ เกมที่แบบตัวคูณเยอะๆนะทุกคนนะโอ้โหรางวัลก้อนโตไปแล้วเบาๆนะครับทุกคนนะ ไป เริ่มต้นได้สวยมากนะครับผมสำหรับในส่วนของเกมช็อกโกแลตนะครับผมดีลัก พี จี Soft นะครับผมสำหรับค่ายนี้นะผม ฝากทักทายสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่กันด้วยนะครับผมฝากติดตามกดติดตามกดคอมเมนต์โอ้คูณหกสิบเมื่อกี้โอ้โห ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเพื่อทำคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็รับรางวัลฟรีท้ายคลิปได้เลยนะครับผมหลังจากรับชมเสร็จนะครับผม กติกาง่ายๆไม่ยากนะครับผมรับฟรีๆกันไปได้เลยนะทุกคนนะ โอเคเรามาลุ้นแล้วก็มาเชียร์ด้วยนะครับผมเฮียจะได้ในส่วนของรางวัลไปเท่าไหร่นะครับผม เอาไว้แจกเอาไว้แถมนะครับผมสำหรับใครหลายๆคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ช่วงนี้นะผมเข้าอากาศเย็นแล้วนะผมฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนนะมาคูณห้าสิบสองไปแล้วทุกคนสังเกตเลยอุ้ย คูณได้คูณดีนะครับผมสำหรับในส่วนของเกมนี้ช็อกโกแลตนะผมดีรักนะ ถ้า ตัวคูณมานะผมต้องลุ้น combo ต่อเนื่องนะ ถ้าไม่งั้นนี่คอมตัวคูณนี่เสียเปล่าเฉยนะทุกคน พันสองร้อยสี่สิบสี่นะครับผมเบาๆ สวยสวย เราไม่ต้องครบสามสิบหมุนแล้วแบบเนี้ยขอเพิ่ม bet ไปที่ bet สามสิบเลยแล้วกันนะผม ช้าอยู่ใหญ่ครับผมไปดิเออ โอเค ไหลไหลไหมโอ้โหไม่ไหลนะทุกคนเออ โอ้โหไม่มีตัวคูณลงอือหือ มา ดีๆสวยๆสวยๆวาย โอ้โหกับยี่สิบหมุน bet สามสิบของเรามาครับผมยี่สิบหมุนสุดท้ายแล้วนะ มาดิมาดิเออ แบบนี้หน่อย อือหือ ใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะผมสำหรับในส่วนของเกมนี้นะครับผม จะได้เปรียบตรงตัวคูณนะสำหรับเกมนี้นะครับผมถ้าถ้าได้เล่นนะจริงๆนะลุ้นตัวคูณอย่างเดียวเลยครับผม มา เออ ไม่มาครับ โอเคมีทุนมาแล้วเราก็ต้องเพิ่มไปแล้วนะครับผม เราต้องเพิ่มไปสักเบ็ด ห้าสิบไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าสิบ bet ห้าสิบห้าสิบหมุนไปเออ <coughs> bet น้อยได้น้อย bet สูงได้สูงได้เยอะนะครับผมยังไงก็ ใครที่สนใจตามนะครับก็ฝากไว้ตรงคำอธิบายหรือใต้คอมเมนต์เรียบร้อยนะผมยังไงก็ฝากเข้าไป ดูแล้วก็สนับสนุนเฮียนะผมสนใจก็ตามได้เลยนะทุกคนนะโอ้ my god นี่ครับดอกนี้ดอกนี้เน้นๆนะ สามพันสี่ครับผม บอกแล้วนะครับผมต้องต้องลุ้นตัวคูณนะผมมาสองมาสามก็จริงนะครับผมแต่จะเจอดอกฟุกมานะ เราต้องลุ้นดอกฟุกมาตัวคูณเยอะๆนะครับผม อืมนี่เลยครับผมสำหรับช็อกโกแลตดีลักนะทุกคนนะ ที่เด็ดของเขาอยู่ตรงนี้เลย นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่อยากจะเชื่อนะผมไม่อยากจะเชื่อ ของดี ห้าพันเอ็ด แล้วนะครับผม ทุนห้าร้อยเรานะครับผม มาอีกดิ เออ ไม่คิดจะเข้าฟงเข้าฟรีให้เลยหรือไงเนี่ย อืม ฝากไว้ครั้งหนึ่งรับคุณผู้ชมอุ้ยหกสิบมาอีกแล้วโอ้โห มาอย่างบ่อยไฟแรงๆเลยดอกนี้ครับ ห้าพันสี่ อีกแล้วนะครับผมกับ bet ในส่วนของห้าสิบ นะทุกคนนะ โอ้แบบนี้ เราได้เยอะแล้วขอ bet ร้อยเลยแล้วกันนะครับผม ไม่รีรอช้านะทุกคนนะ สักสิบหมุนแล้วกันนะ เฮ้ย เออ เอ้ยมีลุ้น ลุ้นลุ้น อีกดิอีกดิอีกดิเออ ไหลต่อไม่รอแล้วนะครับผมกับในส่วนของการเข้าฟรีนะ ฟรีการเข้าฟรีโอ้โหดูดิมันต่อเนื่องมาแบบนี้โอ้โห คูณหกสิบ โอ้โหคูณหกสิบไม่มานะทุกคนนะ ไปต่อนะครับผมหมื่นสี่ไปแล้วโอ้โหเข้าฟรีด้วยนะทุกคนนะ ได้เวลาเข้าเซเว่นแล้วทุกคนอือหือ หาน้ำเก๊กฮวยเย็นๆมากินดีกว่าถ้าแบบนี้ครับ สังเกตในส่วนของการเข้าฟรีจะอยู่ที่สามตัวนะผม scatter นะผมจะได้ฟรีนะอยู่ที่ราวๆสิบ สิบหมุนนะทุกคน เฮ้ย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 ฟรีฟรีฟรี อย่าฟรีเปล่าสิครับผม ขอสะสมตัวคูณมาหน่อยสิบห้าโอ้ย ไม่มานะ เบาๆสวยๆแบบนี้โอ้โห โหดจริงๆครับโอ้โห ไหลไม่หยุดเลยกับสามสิบนะโอ้โห ถ้าคูณหกสิบมาทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม โอเคครับสักฝากทักทายใหม่สำหรับใครที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดคอมเมนต์ที่เฮียจ๋อหัวร้อนทุกวันช่องเฮียจ๋อนะครับผมจะขึ้นต้นด้วยเฮียจ๋ออะไรก็ตามนะครับผม ก็ฝากกันด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณมากเลยสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวแบบนี้นะครับผมเน้นๆหนักๆไปให้ดูรับชมกันด้วยความบันเทิงไปเลยนะคนนี้หนึ่งฟรีสุดท้าย ขอหน่อย ขอเน้นๆหน่อยโอ้โห ให้ทีเดียวแล้วก็ไปเลยนะทุกคนนะ อืม เดี๋ยวเรามาขอ bet สองร้อยสัก สองร้อยหรือสองร้อยสักสามสิบโชว์ดิ มาดิเออมา โอ้ยมีทุนแล้วทุกคนโอ้โห ดูซิมันจะเข้าให้เปล่านะทุกคนนะ มาดิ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 โอ้โห ช่วงนี้ครับผมกับช่วง bonus time ของเกมช็อกโกแลตนะครับผมช่วงอุ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับ ช่วง bonus time นะผม สิบเจ็ดถึงสองทุ่มนะครับผมยังไงก็ใครสนใจก็ ตามได้เลยนะครับผม สามารถสนับสนุนเฮียได้ตรงที่ ตรงคำอธิบายหรือใต้คอมเมนต์นะครับผมมีให้ทั้งสองรูปแบบเลยนะยังไงก็นะผมตามด้วยฝากด้วยนะครับ โอเค มา ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะผมเฮียจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ไม่ควร ทำตามนะทุกคนนะ โอ้ย เกมแจกแตกง่ายก็ที่นี่แหละครับ เจ้า โอ้เบ็ดสองร้อยเข้าฟรีนะทุกคนนะอะไรครับเนี่ยหรือว่ามันจ่ายเพียงครั้งเดียววะ โอ้ สงสัยมันไม่แจกแล้วมั้งครับผมอ่าถ้างั้นก็เดี๋ยวสิบสองหมุนสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนนะ อือหือ แรกๆมาอย่างสวยนะทุกคนนะ น่าจะหมดช่วงแล้วมันแจกทีเดียวนะผมเข้าฟรีก่อนเมื่อสักครู่นะโอ้โห ดูดิ อะไรเนี่ยขอดูสักสิบหมุนดิ เออดอกสุดท้ายพอเลย จึ๊กนี่ได้มาหมื่นสองนะทุกคนโอ้ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับช่องเฮียจ๋อหัวร้อนถอนทุกวันนะผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นส่วนใครที่สนใจตามนะผมเฮียปักในส่วนของคำอธิบายแล้วก็ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยนะผมสำหรับคืนนี้นะผมราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนแล้วก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับผมนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ